พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ นะคะ
สีสีเอ๋ยวันนี้ สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ภักกาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานานายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
และนี่ครับคือการแสดงที่นะครับพวกเราตั้งตารอคอยนะครับ
ค่ะสวยงามสมการรอคอยมากๆนะคะ ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะ เราก็จะทำการส่งเข้าประกวดงานศิลปะหัตถกรรมนะคะ
ประจำปีพุทธศักราช 267 นะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
นะครับ ถ้ามีการรายงานของคุณครูนะครับ รับรองว่าที่หนึ่งอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะ
นักแสดงยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยเร็ว
สวยงามมากๆนะคะ
ซ้ายเอียงซ้าย
มีการเล่นเวฟกันเล็กน้อยนะคะ เป็นท่านะคะ เป็นท่ารำนะคะ
นักแสดงต้องมีสมาธิเป็นอย่างมากครับเนื่องจากด้านหน้านะครับผม เป็นนักแสดงสมทบนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็มาร่วมขบวนด้วยนะคะ มาร่วมรำบายศรีกับนักแสดงกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ
ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูอดิศรพิมโยภาสนะครับผม
ใช่ค่ะ
คันไปให้ลีลาลีลา คันไปหน้าให้ลีลายลีลาย คันลาวอยู่ของเอ่ยคันใดแม่นดงเอ่ยมาเยอะควันเอ่ยมาเยอะควันเจ้าเอ่ยมาเยอะควันเอ่ยมาเยอะควันเจ้าเอ่ย มาเยอะควันเอ่ย
เชิญ เร่งจังหวะแล้วครับ
สวยงามมากนะคะ จังหวะก็จะมีความสนุกสนานนะคะ
จนตอนนี้คุณครูพรพัฒน์ทนนั่งดูไม่ไหวแล้วนะครับผม
ท่านก็ออกมาร่วมรำด้วยนะคะ
ครับผม
เรียนเชิญคุณครูทุกท่านเลยนะคะเรียนเชิญมาร่วมรำนะคะด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
เชิญนะครับ เป็นการแสดงที่ซุ่มซ้อมเป็นเวลากว่า1 ปีเต็มนะครับผม
ใช่แล้วค่ะก็ จะใช้เวลานะคะหลังจากการสอนนะคะ ปิดห้องซ้อมเก็บเป็นความลับนะคะ
ไม่เปิดให้ใครได้เห็นก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับของทุกท่านเลยนะครับผม เชิญ นอกจากคุณครูจะสอนเก่งแล้วนะครับผม ยังมีการรำที่อ่อนช้อยงดงามนะครับผม
ใช่แล้วค่ะมีความสามารถในการแสดงมากๆเลยนะคะ
เชิญ
ก็จบลงแล้วนะคะการแสดงจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะสวยงามสมการรอคอยมากๆนะคะแล้วก็แสดงดีขนาด